อย่าเพิ่งรีบฉีดใต้ตา ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ตอนอายุ 20 กระดูกมันจะเต็ม กระดูกกลางแก้ม ขอบเบ้าตาเต็ม แล้วก็ร่องฟันเขี้ยวมันจะเต็ม
แต่พอเราอายุ 30
30 กระดูกบริเวณขอบตา กระดูกร่องฟันเขี้ยวมันจะสึกลงไปเยอะเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะมาดูเคสจริงๆที่มาทำการรักษากับทางทีมแพทย์ของคุณหมอซีนะ
ใช่ คนไข้มาด้วยเรื่องของร่องใต้ตา ร่องแก้ม แล้วก็ขมับครับ ทีมแพทย์หมอซีนะครับ จะตรวจประเมินละเอียดก่อน ถ้าเกิดว่าผิวหย่อนๆอย่างเงี้ย ก็ไม่รีบฉีดฟิลเลอร์ครับ หมอก็จะยิง ArBeaute ครับ เป็น monopolar RF ครับ 600 ช็อตทั่วหน้าเหนียงคางลำคอครับ
และอยู่ได้1ปีค่ะ
1 ปี 1 ปีนะฮะ
นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีนะคะของคนไข้
ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันจะตึงขึ้นมันดีขึ้นนะครับ
ใช่
ข้อดีคือมันจะประหยัดฟิลเลอร์
ไม่ต้องใช้เยอะเลย
เราจะฉีดเข้าไปบริเวณร่องใต้ตาครึ่งซีซีพอครับ บริเวณร่องแก้มนะครับ ก็ฉีดเข้าไปที่ร่องฟันเขี้ยวครับ ก็ฉีดแค่ครึ่งซีซีครับ
มีตรงบริเวณที่โอ้โหสำคัญมากขมับ
ใช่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 นี่ตรงมัน มันบุ๋มไงมันบุ๋มไงเห็นไหมก็ฉีดแค่ครึ่งซีซีพอนะครับ
เสร็จเคสนี้นะคะคนไข้ใช้ฟิลเลอร์ไปทั้งหมด
3 ซีซี
3 ซีซีนะคะโอ้โหดูเด็กลงเลยนะคะ
นะ วันนี้คนไข้นะครับใช้ฟิลเลอร์ Belotero ครับ เป็นตัวท็อปของสวิตเลย
ข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาฉีดออกมาจะดูธรรมชาตินะคะแล้วก็มีงานวิจัย
ใช่
20 ปีเลย
มันเป็นตัวท็อปเลยนะครับ